สวัสดีค่ะ กลับพบกับน้ำและรายการ The Live โอ้โหวันนี้คุณผู้ชมค่ะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าคุณผู้ชมล้นหลามมากๆจริง แล้ววันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกับทีมนักแสดง ที่เรียกได้ว่าแบบโอ้โห ละครพิศวาสฆาตเกมเนี่ยฮอตทุก EP จริงๆค่ะ ติดเทรนด์ Twitter Thailand เนี่ยทุก EP เลย อยู่กับเราแล้วค่ะ ขอเชิญพบกับทีมนักแสดงจากละครเรื่องพิศวาสฆาตเกม
เย้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คือทุกคนเข้ามาเยอะมากเลยอะ
ต้อนรับกันอย่างยิ่งใหญ่
เข้ามาชมหรือว่าเข้ามาด่า
2,000 คน ก็ไม่รู้
<laughs> ต้องคืออันนี้คือต้องมาอยู่หัวใครสักคนเพราะว่าอ่ยากรู้ความจริงอะไรบางอย่าง
ใช ต้องมี
ต้องมี
คนโดนหยุม วันนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับนะคะ พี่เอ็ม เจมส์จีน่า แล้วก็น้ำหวานค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
โอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้ค่ะ พิศวาสฆาตเกมคืนนี้ EP 15 แล้ว
Yeah.
14 EP ที่ผ่านมาพูดเลยว่า
เจ้มจนไหมเจ้มจนไหม
มันแจ้มจนมันแบบร้องไห้จนแบบน้ำตาไม่มีจะร้องแล้วทุกคน
ที่ตาบวมทุกวันนี้นั่นก็คือยังร้องไห้กับสิ่งบนดาดฟ้าไม่ห่าง
จริง
ชอบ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 
จริง คือบอกเลยว่าแบบซีนบนดาดฟ้านี่คือดิฉันรอจะแบบอื้อแบบไม่ไหวอะ
พวกเราไม่พูดเลยได้ไหมแล้วให้เขาพูดคนเดียวที่เขาชอบอ่ะ
เออ
นี่ไงมีคอมเมนต์มาแล้วบอกว่าเจโอมรอหวาน ไม่จบได้ไหมรอซีนหวาน
ก็รอหวานนี่ไม่รอนี่เปล่า
อ๋อ เดี๋ยว
รอนี่เปล่ารอ
หวานเนี่ยเหรอ
ไม่ได้รอน้ำหวาน
นี่ อ๋อ
หมายถึงว่ารอซีน
รอซีนหวาน
อ๋
หวานๆกัน
หวา
อ
น
ไม่มีให้หรอกนะ
มี
เอ้
เออ
ย
ไม่ยอมด้วย
แรงอ่ะ
แล้วเมื่อกี้คือเขาบอกว่าทั้งหมดอะที่เขาเล่นมายังไม่ได้ร้ายเลย
เฮ้
เขาแบบว่าเรียกว่าถ้าเกิดขับรถก็คือเป็นการเดินเครื่องเบาตอนนั้น
ย
ก็คือคนถามว่าทำไมลายจังนี่ก็แบบมานั่งก็ยืนนึกใช่ปะแล้วก็นึกถึงอีก4
เดี๋ยว
EP ที่เหลือใช่ปะคะเราก็เลยแบบ งั้นที่ผ่านมา14 EP ที่ผ่านมาเนี่ยมีนายไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
นี่เป็นไงสับแล้วสับแล้ว
เฮ้ ย ยังไม่ทำเลยกำมือแล้วนะกำมือแน่นแล้วนะ เราคือตัวแทนของคุณผู้ชมนะคะตอนนี้ต้องแบบยับยั้งชั่งใจมากแบบอย่าไปหยุมหัวเขานี่ในใจสะกดจิตอยู่อย่าไปหยุมหัวเขาอะอืยากถามความรู้สึกหน่อยตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับเราแบบเยอะมากเลยอยากให้ทุกคนค่ะพูดถึงความรู้สึกหน่อยว่าโอ้โหแฟนๆเนี่ย
อ ม
ให้การต้อนรับกับพิศวาสฆาตเกมอย่างแบบร้อนแรงจริงๆทุกคนแบบให้กำลังใจแบบทั้งแบบต่อเขามีการแบบซื้อบัตรหยุมหัวด้วยนะซึ่งหลายๆคนในเรื่องนี้จริงๆทั้ง4คนเนี่ยอยากจะโดนหยุมกันทุกคนเลย
Yeah. ใช่ ขอซื้อบัตรหนึ่งหัวไม่เท่าไหร่ขอซื้อบัตรขอดูตอนจบเลยได้ไหม
เอ้
คนรอกัน
โอ้ย
ย
ทานไม่ไหวจริงๆขอซื้อเลยเสียเงินเท่าไหร่ก็ยอม
เฮ้ ย อ่ะให้พูดความรู้สึกขอเริ่มที่คุณพ่อวันนี้คุณพ่อสุชาติเขาให้เกียรติมาพูดคุยกับ
ค่ะ
ใช
เรา
่
คุณพ่อเรื่องนี้เนี่ยคุณพ่อกับโอมเนี่ยโอ้โหเลือกทีมไม่ถูก
นั้น
หล่อทั้งคู่ยังไงคุณพ่อคะ
กินกันไม่ลง
โอ้ย
ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
เฮ้ย
ก็
พ่อ
คุณ
ฮะ
อย่างนี้ไม่ได้
พ่อ
เอาละครับ
ครับ พ่อครับพ่อครับสิ
ไม่โดน
เก็บมาตั้งนาน
คือ
เก็บมาตั้งนานเพื่อที่จะทำแบบนี้
โดนโน้มน้าวไปไงลืมตัว
โอ้ย โอ้ยคุณพ่อ
ก็อย่า
คือ คุณพ่ออาจจะยังไม่เคย
หา
สาวตกใจ
มาเจอ
หา
ว่ะ
คุณพ่อก็เลยแบบว่าชอบเป็นพิเศษ
เออชอบเป็นพิเศษโอ้ติดใจเลย
ชอบเป็นพิเศษ
คุณพ่อเขาจะช็อกไปเลย
เออ ลืม หา
เดี๋ยวถ้ามาอีกก็คือจะถามก่อนนะว่ามีรายการนี้หรือเปล่า
แม่ พอเรนไร
ใช่คุณพ่ออยากมา
อยากมาครับเขาอยากมา
คุณพ่อสุชาติพี่แอมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็สนุกดีฮะละครคือคนก็แบบว่า สนใจเยอะสอบถามแบบว่าโอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นมาแบบว่าบีบคอถาม <laughs> ว่าเออจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนะตั้งแต่ตอนนู้นที่แบบว่าเออ ใครมีนาคือใครอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็พยายามจะแบบสับขาหลอกมาตลอดก็เปิดเผยมาเรื่อยๆเปิดเผยมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ พยายามจะไม่บอกแต่ก็หลายคนก็ใช้สิทธิ์แบบว่าความเป็นครอบครัวเออก็บังคับให้เราบอกอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะอืม
ค่ะ เออ อื ม ก็ลุ้นแหละก็ลุ้นเนี่ยแฟนๆบอกว่ากรีด daddy หนักมากเอ้
แจ๊ดดี้อะไรหรอ
ย
Daddy
คะ
นี่เขาถามพี่แอมจะเลือกภรรยาหรือเลือกลูก
Daddy แล้วเราต้องพูดอย่างนี้
เลือก เลือก
ตอนนี้พี่เอ็มเลือกพิธีกร
พี่เจมส์เลือกพี่เจมส์ค่ะ
เลือกขอเลือกพี่เจมส์
ขอเลือกพี่เจมส์ค่ะ
ขอเลือกโอมจบไปไม่
อือหือ ค่ะ
พ่อหักมุมอีก
ทุก
ใช่
แล้ว
คนก็ต้องลุ้นสิเนาะว่ามันจะยังไงอ่ะ
เรื่องเปลี่ยน
อ่า
พี่เจมส์รู้สึกยังไงมั่งแบบคนให้กำลังใจโอมก็เยอะด่าโอมก็เยอะ
ใช่คือตอนแรกให้กำลังใจตอนหลังด่าแล้วมาเราดูตอนนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อแต่ว่าคือคนน่ะสงสัยเยอะแล้วก็ตอนนี้มันเริ่มคลี่คลายปมแต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วมันจะจบลงยังไงล่ะ
เอ้ย
อืม
ใช่ใช่
อืม
นี่แหละสี่ตอนที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวที่เดินทางไปว่าเอ๊ะมันจะจบได้ไหมหรือว่ามีนาจะทำยังไงต่อไปแล้ว
ใช่
อืม
พ่อเนี่ยคือจะรักลูกในไส้หรือว่ารักลูกที่เพิ่งรับมาดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เจติยาน่าสงสารสุดเลยอะค่ะคุณพี่
เออว่ะ
จริง
ค่ะ
น่าสงสาร
ขนาดคุณพ่อยังต้องเลือกเลยอะคิดดูแล้วกัน
คือเรื่องนี้คือแบบตอนอ่านบทแรกๆก็แบบเออตายแล้วฉันจะได้เป็นตัวดำเนินเรื่องแน่เลยฉันจะต้องแบบมีบทบาทอะไรที่มันน่าสนใจแบบว่า ตื่นเต้นอะแต่พอมีนาเข้ามาปุ๊บ เจดูเป็นคนโง่ทันทีเลยอะ คือทุกอย่างมันดูโง่โง่เขลาไปหมดเลย น่าสงสารน่ะ
มี ไดหรอกที่บอกว่า innocent นะนี่เขารู้กันหมดแล้วเพิ่งมารู้เนี่ย
เออ
โอ
เออ
ว่ามีนาคือมิ้งเนี่ย
้
ถ้า
เราดูอยากเล่นมากเลยนะอยากเล่นบทมีนานะ
ใช่อยากเล่นบทมีนามาก
เขาให้มีนาทำใส่พอแบบ5 4 3 2เอาพูดเป็นมีนาแทนเล่นแทน
พูดบทมีนาแทนเลยอยากเล่นบ้าง
อยากเล่น
เออไม่แต่บทมีนามันแซ่บจริงๆนะ
แซ่บจริงๆคุณผู้ชมคือตอนแรกที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้คือตอนที่เราถ่ายด้วยกันเนี่ยเราก็เห็นบ้างแล้วล่ะ
อื ม
อืมอืม
ว่าการเล่นด้วยกันเนี่ยมันเป็นยังไงแต่พอเราเห็นเขาตัดออกมาพอมัน on air จริงๆพี่หวานร้ายแบบ มันจะร้ายอะไรขนาดนี้คือเอามีดมาแทงฉันเถอะแบบเจติยาขอตายแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาล
อ๋อ
เบาๆสนุกจะตาย
บ้าเลย
เนาะดูเหมือนเป็นตัวจริงเลยเนาะ
ว้าย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ว้า ย
ไม่พูดดีกว่า
อุ้ย
ว้า
อุ้ย
ย น่ากลัวจริงๆไม่ซึ่งเขาน่ากลัวจริงๆนะ
น่ากลัวจริง
คนก็พูดถึงน้ำหวานเยอะว่าเรื่องนี้เนี่ยน้ำหวานคือพลิกเลย
ค่ะ
เรามันเป็นบทที่แบบคาดเดาไม่ได้ตัวเราเองตอนเราดูเราก็แบบบ้าจริงเขาคนนี้เหรออย่างเงี้ยจริง
เอเนจีพิธีกรเราคือแบบที่สุด
บ้าสิง
จร
ลายิบ้าจริง
ง ไม่ จริงเพราะว่าอะไรนี่ก็สิงอยู่ในทวิตอยู่
เอ
อ๋อค่ะ
เป็นชาวทวีเดีย
อ
เป็นคนเม้นด่าหรือเปล่า
น
อ๋อ
ชม
อ๋อชมชม
ฉันรู้แล้วแอคหลุมมันนั้นคือเธอ
เนยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
แอคหลุมมันนั้นคือเธอ
ชื่อแอคว่าอะไรเราจะไปเปิดโปง
ก่อน
เดี๋ยว
ไม่ได้
ถ้าต่อไปเห็นคำว่าบ้าชิงรู้
ชาวทวิเทียน
ไม่
เลยนะ
มาเชง
บ้าชิงรู้เลย
ก็คือใช่เลยก็คือใช่เลยไม่อยากถามความรู้สึกหน่อยทั้งสองสาวเนี่ยแฟนๆเนี่ยเชียร์คุณเยอะนะโอ้คุณรู้สึกยังไงมั่งที่แบบแฟนๆเขาแบบมอบความรักและอาจจะอยากมอบทุเรียนให้เรา
ใช่ อืม
เอาจริงซีนที่เราสองคนเข้าด้วยกันน่ะคือแบบมันจะมีสองฝั่งเหมือนกันนะคือมันจะมี
อืม
อืม
ฝั่งที่หมั่นไส้ตัวนางเอกมากๆอยู่แล้วก็จะบอกว่า
ใช่
มีนาดีมากสะใจต้องมีคนด่าอย่างนี้ส่วนฝั่งคนที่อยู่ฝั่งนางเอกใช่ปะคะก็จะบอกว่าแบบดีถีบไปเลยดีมากสะใจต้องอย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ เพราะมันจะมีซีนในห้องน้ำที่เราไปถีบเขา
ใช
อืม
ใช
ไงตอนเขามายืนเรา
่ค่ะ
่
ก็แบบจะให้ฉันสอนเสน่ห์ไหมว่ามันจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยสวยอย่างเดียวไม่พอหรอกนะมันต้องมีสมองมี
อืม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
เสน่ห์ เราก็
จริงจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือจำ dialogue มีนาได้หมดนี่คือ
ไม
คือจำ dialogue มีนา
อยาก่เล่น
เขาอยาก
ได้
อยากเล่นอยากเป็นอยากเป็น
เล่นเขาอยากเล่น
เขาชอบ
คือตอนนั้นนะผู้กำกับแบบบีบว่าคือเดินเข้าไปในห้องน้ำใช่ไหมคือ
เขาชอบดูเขาชอบ
อืม
นางเอกเขาอยู่แล้วผู้กำกับบีบว่าเดินเข้าไปแล้วยังไม่ต้องพูดอะไรยิ้มให้นางเอกแต่ยิ้มให้แบบเขาอยากตบเรา
อืม
อื
อันนี้คือบีบ
อืม
ม
เราก็แบบทำยังไงวะเราก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็
อื
เอ
เอ
อคือจริงๆแล้ว
มน่า
อ
อ่ะ
ตบเหมือนกันนะ
เออเออ
ผู้กำกับ
เมื่อกี้นี้
เออเออ
ของเราเนี่ยพี่จอร์จเนี่ยคือเขาจะมีการสับขาหลอกนักแสดงด้วยเวลาที่จะเล่นซีนอะไรที่มันแบบว่าจะต้องมีการเซอร์ไพรส์นักแสดงอีกคนนึงเนี่ยเขาก็จะไปแอบบอกสมมติว่าเป็นซีนที่เข้ากับพี่หวานใช่ไหมคะเขาก็จะไปแอบบอกพี่หวานว่าให้พี่หวานเล่นมากกว่านี้
ใช่ค่ะ ใช่ อืม ใช่มากกว่าที่มันเขียนที่ก่อนเราอ่านอะไรเงี้ย
ใช่ และเป็นแล้วก็จะไปแอบบอกแล้วพอเข้าซีนปุ๊บอะอยู่ๆพี่หวานเขาก็ใส่เต็มออกมาหนูก็แบบอ้าวไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้นี่นาหนูก็เลยได้ค่ะมาค่ะค่ะคู่ไป
อ่า อ่า
ได
เลยอย่างนี้
ค่ะซึ่งซีนนั้นน่ะฉันจะขอไปทำมีมเลยนะมันได้นะมันแบบลูกถีบเป็นลูกถีบที่แบบประทับใจ
แล้ว
ทับใส่ทับใส่ทับใส่
จริงค่ะ มันได
คือมัน้ได้มาก
ค่ะคือเหยียดไปสุด
แต่ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนักแสดงทุกท่านเลยจริงๆ
อืม
เพราะว่าแบบโหทุกคนแบบว่าตั้งใจมากๆกับทุกๆซีนเลยนะคะ
อืมค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันปั่นทวิตกันอย่างบ้าคลั่ง
อืม
ก็หายเหนื่อยเลยเนาะการถ่ายทำ 2 ปีของพวกเรา
หายเหนื่อยเลย ใช่เพราะไหนจะติดโควิดด้วยต
ใช่ใช่
<laughs> ใช่
อนนั้นช่วงที่แบบ
ใช
ค่ะ
ทำงานกั่นไม่ได้ต้องหยุดทำงาน
อืม
อืม
ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมนางเอกผอมๆอ้วนๆผอมๆอ้วนๆมันเป็นช่วงโควิดหายแล้วเราก็ได้กลับไปถ่าย แล้วคือตอนนั้นคือ จะเรียกว่าไม่มีกินก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันอยู่บ้านแล้วมันเครียดค่ะ มันก็เลยแบบกลับมาถ่ายมันเลยผอมทุกคนต้องเข้าใจจีน่าหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าจีน่าอยาก
โอ้ยชอบจริง
จีน่าไม่ได้อยากคลั่งผอมนะ
ผู้หญิงในเรื่องคือไม่มีใคร balance เลย
ขอแก้ข่าวหน่อย ขอแก้ข่าวหน่อย
นะอ่ะก็เข้าใจกันด้วยแต่ดิฉันไม่เห็นคุณอ้วนเลยนะสักตอนหุ่นคุณเชงทุกตอนนะ
ฉันอ้วนค่ะฉันอ้วนในช่วงแรกๆ แต่ว่าฉันมาผอมช่วงหลังตอนที่แบบตรอมใจแล้วไง
นี่ไง ซึ่งควรจะผอมเพราะตรอมใจจริง
ใช่ มันก็สมบทบาทแหละ แต่จริงๆแล้วไม่มีกิน
เฮ้ยแฟนๆไม่พูดอย่างเงี้ยแฟนๆกดสั่ง food support มาแล้วนะ
ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะคะ มันไม่มีกินจริงๆ
ตัดภาพมาที่น้ำหวาน
เนี่ย
<laughs> ลง story กินทุกวัน
นี่ถึงขั้นทักไปหาพี่หวานนะว่าแบบ
อิ่มอร่อย
โอ้โห คนส่งขนมมาให้เยอะขนาดนี้ส่งมาให้น้องกินบ้างเหอะเนาะบางทีอะ
แบ่งมาหน่อยแบ่งมาหน่อยเออ
ฝั่งก็กินไม่หยุดกินไม่หยุดเลย
อ่ะเราเข้าถึงเรื่องละครกันบ้างดีกว่าเรานอกเรื่องไปหลายอย่างละ
อ่ะตอนนี้ทุกคนจะบอกว่ามีแฟนต่างชาติที่ดูอยู่เยอะมากทั้งแฟนจาก
Hello international fans
ไอ้ย
อเมริกา เมียนมาด้วยแล้วก็มาเลเซียด้วย
อ่
ไหน
คุณ ทักทายแฟนๆกัน
า
เอ้ย
หน่อย
ครับสวัสดีคร
Hello
สวัสดีสวัสัดี
บ
ใช่ค่ะ
สวัสดีพม่าคืออะไรนะ
มิงกะลาบา
มิงกะลาบ
เออมิงกะลาบ
มิงกะลาบา
า
าค่ะ
นี่นะคะ Oh, say hi to all international fans. Thank you for watching us and thank you for joining us นะคะ
Oh my god Excellent แบบ very good very very good
โอเคไม่เพราะรายการเราเป็นแบบ international จริง
International okay
ใช่ใช่ใช่
แล้วละครเราก็คืออินเตอร์นะช่องสามไม่ธรรมดาจร
อ่า
yeah
เราไปิกันหลายประเทศนะเรื่องนี้แล้วก็ลงเน็ต
ง ใช่ใช่ใช่
Netflix ด้วย
อ่า
Netflix แล้วก็ออนไลน์ประเทศด้วยประเทศจีนอะไรอย่างนี้มีหมดนี่ห่าวมาค่ะ
ใช่ไหม ต้องขอบคุณแฟนๆจริงๆที่มอบความรักให้เราเยอะขนาดนี้เมื่อกี้มีคอม่เมนต์บอกโอมจะหล่อไปไหน
ใช อ้าย
ไอ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับสำหรับเรื่องนี้
ไม่สามารถห้ามได้
ครับ
มัน
เนาะ
มันเป็นธรรมชาติจริงๆครับ
ไม่สามารถห้ามได้
มันไม่สามารถจริงๆไม่ต้องบอกว่าตอนเนี้ยเขาชมโอมและ
นะฮะ
ดิฉันต้องเข้าเรื่องนี้เขาบอกว่าตอนเนี้ยกว่าที่เรือของโอมเจเนี่ยเขาจะกลายเป็นสปีดโบ๊ทเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะมากนะคุณ
แล้วนะคะถ้าพูดถึงเรืออธิบายให้ผู้ใหญ่ทางนี้ฟังด้วยเผื่อเขาจะไม่เข้าใจว่าเรือคือ
คุณพ่อ
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวว่า
มันดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
คือบางทีอ่ะถ้าเราพูดศัพท์อะไรอย่างนี้นิดนึงอ่ะ อธิบายทางนี้ต่อด้วยนิดนึงค่ะอาจจะสงสัยอาจจะสงสัยคุณพ่ออาจจะ
ต้องอธิบายคุณพ่อ
คือยังไง
อ่ะ
สงสัย
คือพ่อตาใสเหรอหรือว่าไง
มันอ่านใจออกเลยไงวะ
คุณพ่อ
ออก
เพราะว่าเวลาที่แบบอยู่ในกองอ่ะ
ออกเรือ ออกเรือเป็นสปีดโบ๊ท
แล้วเราพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คุณพ่อเขาจะนิ่งไปแป๊บนึงแล้วก็
เล่นอะไรกันเหรอเออ
มันแปลว่าอะไรนะ
อ่า
เล่นอะไรกันเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหัวเราะกลบเกลื่อนไปเรื่อยๆครับ
คุณพ่อเรือก็คือเป็นแบบคู่จิ้นกัน
อ่
เป็นชิปเป็นชิปเป็น
อะไรอย่างเง
า
ชิปอะไรอย่างเงี้ย
ี้ยเป็น ship
มันเราจะ
เป็นชิปกัน
ลงเรือไปของแบบคู่นี้เราจะลงเรือไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะลุ้นเรือคู่นี้
เป็นเรือลำเดียวกันเรือลำเดียวกันอ่า
ใช่ใช
อ๋
กัน
ลงเรือ
ใช่ค่ะ
อครับครับ
ต้อง
อ่าเรือของโอมกับเจ
อาจารย์ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะแฟนคลับเขาก็ได้ก้าวลงเรือโอมเซเยอะมากเลยนะ
ใช่
ค่ะ
คือที่เราเห็นมาที่ผ่านมาก็จะเริ่มแบบเริ่มกุ๊กกิ๊กน่ารักกันแล้ว
อืม
อืม
spoil วันนี้เลยละกันวันนี้นะครับคืนนี้จากกุ๊กกิ๊กเนี่ยอ้าวหักมุมอีกแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ยะ
อ
ยังไง
ื
ไอ้ชูวะเชีย
ม
เฮ้
แหม
ย
What happened?
ว้า
เอามาแบบมันจะอะไรขึ้น
<laughs>
อ๋อมันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดเรื่องราวก็คือ
เอา
ก็คือ
อย่าให้พี่เจมพูดค่ะอย่าให้พี่เจมพูดอย่าให้พี่เจม
อย่าลงลึกอย่าลงลึก
เจมส์ถ้า
พูด
เราจะเฉลยเลยเหรอ
ลืมอ่ะถ้าลืมก็อย่าฝืน
ครับ
ไม่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปใน
ถ้าลืมก็อย่าฝืน
teaser นั่นแหละค่ะก็คือทุกคนเนี่ยจะได้รู้ความจริงไปพร้อมๆกับเอาทุกคนเขารู้แล้วมีแต่เจติยานี่แหละยังไม่รู้
ครับ
เขารอให้เธอรู้อยู่นั่นแหละ
ว่ามีนาคือมิง
คือมิงแล้วก็
อืม
ใช
เลยโกรธพระเอก่ว่าพระเอกอะโกหกเขา
ใช่
อืม
ก็เหมือนพระเอกอ่ะเป็นคนที่แบบมาบอกเราเองว่าช่วยโหมงานให้เขาหนักๆเขาจะได้ลืมมีนาสักทีเขาจะได้แบบออกจากตรงนี้ให้ได้คือคุณช่วยผมได้ไหมพอเราช่วยเขาอย่างสุดความสามารถพาเขาไปอยู่จันยารีสอร์ททำให้เขาลืมนู่นลืมนี่ได้แล้วสุดท้ายคุณมีนาก็มาฟื้นฝอยหาตะเข็บอ
อืม
อุ้
ี
อื
ย
ก
อืม
ม
ถ่านไฟเก่า
ถ่านไฟเก่ามันร้อนละอุจนไฟของเราที่มันกำลังจะพองโตมันแบบมัน
อืม
มันโป๊ะปะมันโป๊ะ
เจ็บอีกแล้ว
มันปีบลงไป
มันเหมือนโดนแบบกระทืบซ้ำๆ
เอ้ย
คือไม่งั้นเราจะร้องไห้ขนาดนั้นด้ว
ใช่ไม่งั้นเราจะร้องไห้อย่างนั้นได้ยังไง
ย คือแบบ
เราก็ไม่ต้องไปติดพิธีกรมาก เราก็อยู่สวยๆของเราไปดีแล้ว
รัก energy พิธีกรชอบมากเลย
เออ เราก็ชอบทางนี้เหลือเกิน
มี
ไม่เพราะว่าเอาจริงๆนะดูเรื่องเนี้ยคุณนั่งติดเก้าอี้ไม่ได้นะเพราะว่า
ความแบบ
ทำไมอะครับ
หิวข้าว
ก็ถูกสิทธิ์
หรือว่า
กินข้าวอิ่มแล้วไม่ใช่
ปาลุกกลับบ้าน
ไม่ใช่ไม่จะบอกว่าละครมันสนุกมาก
มันลุ้นว่าสรุปว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่เราดูแล้วเราแบบ มันลุ้นอ่ะคอมเมนต์ยังบอกเลยว่าพูดเก่งทุกคนนะคะนักแสดง
พูดเก่งทุกคน คนเป็นพิธีกรกันหมดเลยในคนนี้
ใช่ไม่จริงๆวันนี้ไลฟ์อะอยากให้1 ชั่วโมงไปเลย
ใช่
ครับผมได้เลย
จริงๆคนอยู่กันสัก2-3 ชั่วโมงด้วย
จริงเพราะ
อยู่กันจนละครออนเลย
<laughs> เราก็จะพูดไปเรื่อยๆ
ใช่
ไม่อย่างที่บอกค่ะคุณมีนาหรือมิงตอนนี้นางก็แบบออกตัวจากที่เราดูใน teaser ใช่ไหมคะคุณพ่อนางออกตัวมิงก็อยู่ตรงนี้ไงโอ
ครับ อ
เออทำไมมันหลายไฟไว้ได้ขนาดนี้
ื ม นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
คุณจะ
เราแค่พูด fact ค่ะเราแค่พูดความจริงว่าแบบตายที่ไหนอยู่ตรงนี้
อ๋อแฟก เออ
เฉยๆเราแค่ชี้แจง
แต่เขาพยายามที่จะลบคุณออกไปจากใจเรา
อะไรนะคะ
เขาพยายามที่จะหลบคุณไปจากใจแล้วทำไมคุณยังกลับมาอีก you know คุณจะกลับเข้ามาทำไม
อ๋อ อ๋อ
คุณไม่ให้ฉันบอกรักมันเลย
อ๋อ
คือถ้าเกิดวันนี้ไม่มีจีน่านี่แย่เลยนะ
แปลไม่ออกเลยฟังไม่ออกฟังไม่ออก
อาจเรียกว่าอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องไม่มี
ไม่มีล่าม
มีล่ามมี
ล่าม
คือจีน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะคอยอยู่ใน
ล่าม
Twitter
อ่าฮะ
แทนพี่เจมส์เวลาพี่เจมส์ไปทำงานนะคะจีน่าจะเป็นคนคอยปั่น
อืม
Twitter นั่นแหละก็เลยจะ
บ้าชิงบ้าชิง
รู้ที่มาที่ไปค่อนข้างเยอะ เพราะว่าแบบอ่านไปก็จะกำหมัดไปเวลาคนแบบว่าอยาก
ถูกต้อง ถูก
คือ
รู้
ต้อง
ไหนๆก็เป็นอย่างนี้แล้วคือเมื่อวานผมทำงานเสร็จแล้วผมก็มาดู
ไหนๆก็เป็นอย่างนี้แล้วแปลว่าอะไรวะ
อืม
เบื้องหลัง
ไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้ว
หมายถึงว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วคือเมื่อคืนนะผมถ่ายละครเสร็จแล้วผมก็ดูเบื้องหลังคือเบื้องหลังสนุกมากเลยนะครับอยากให้ทุกคนไปติดตามดูสมมติว่าดูเบื้อง
<laughs>
อืม
หน้ามันเครียดๆลุ้นๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครอยากคลายเครียดนะไปดูเบื้องหลังเบื้องหลังนี่คือแบบบันเทิงมากทุกคนเล่นกันแบบจนไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นเรื่องดราม่าได้
คือเบื้องหลังแบบ คือทุกคนคิดว่าแบบเอ้ยทีมงานเรื่องนี้จะต้องเครียดมากนะแสดงต้องเครียดมาก
เออ
ตลกม
แบบ
ค่ะ
าก
แต่ว่าพอไปดูเบื้องหลังใน YouTube นะคะ สามารถไปเปิดดูย้อนหลังกันได้เลยคือแบบโอ้โหสนุกสุดๆ แล้วจะได้เห็นพี่เจมแบบว่า
คัดปุ๊บเล่นปั๊บ
พี่เอ็มก็เล่นนะเมื่อวานพี่เอ็มอาจจะไม่เห็นตัวเอง
อืม
เอาเหรอ
ครับ
หนูดูนะเบื้องหลัง
ใช่
นี่ก็เล่นใช่ไหม
ทุกตอนเลยที่เขาลง
พี่เอ็มก็เล่นคือเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคลิปแบบมันตลกมากอ่ะมันตลกมากจริง
คือเหมือนที่เจบอกอ่ะบางทีเราลืมไปอ่ะว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันดราม่าหรือว่ามันเรื่องตลกหรือมันอะไรเราจำไม่ได้
ๆใช่ คือเบื้องหลังมันสนุกมากครับคือ
เออ
ใช่
ถ้าเกิดใครอยากจะแบบคลายเครียดดูได้
และในซีนนั้นก็คือมันเป็นซีนที่พ่อเนี่ยจะตำหนิเราเรื่องที่ทำบริษัทไฟไหม้ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าเบื้องหลังอะคือฮาแตกกันมากไม่รู้เล่นมุกอะไรแต่ จริงๆพอ5 4 3 2 1พ่อด่าด่าด่าร้องไห้เราก็นั่งร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้อย่างเงี้ยจริงๆเราถ่ายกันทำกันสนุกค่ะ
ซึ่งจริงๆหามากเบื้องหลังหามากดิฉันแอบดูไปแล้วนิดหนึ่ง
อย่าค่ะ
ดูตอนไหน
เอ้ยไม่รู้อะไรเราอ่ะเออ
แน่ รู้จริงเปล่า เอ้ ย เว้ยชินจ้าชินจ้า
อีกคู่หนึ่งมันมี <laughs> อยู่ดีๆก็มีสินจ้าขึ้นมา
ชินจ้า
มันมีอีกเรือหนึ่งนะ
ค่ะ
มีเรืออีกแล้วเหรอครับ
ที่แบบคนก็เชียร์เหมือนกันเป็นความน่ารัก
อ๋อ
ใครเอ่ยใครเอ่ย
นั่นก็คือคุณแจมจิและคุณฟรอย
ฮะ
ไว้ตาย
อ๋
อ๋อไม่รู้
แล้วคู่จิ้น
เอ
อ
อ๋ออันนี้ก็ลงเรือได้ด้วยนะ
อ เขาก็มีค่ะเป็นแบบเหมือนคู่เพื่อนที่เขาแบบว่าโอ้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยวินเขาก็แบบช่วยเพื่อน
อ๋อ
พี่ปอยตลก
เขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
พี่พลอยตลก
ทุกครั้งที่พี่ฟอยออกอ่ะมันเหมือนกับเหมือนนางแบบว่าเหมือนไม่ได้เล่นละครอ่ะเอาจริงๆนะ
เหมือนมาเล่นกัน
เป็นตัวเองเหมือนเป็นตัวเองเหมือน
ไม่แล้วคือถ้าเล่นกับพี่ฟอยต้องใช้สมาธิสูงมากเพราะถ้าสมมติว่าพี่ฟอยมาใช่ป่ะคะแล้วบทพูดเขาไม่ได้เยอะอะ
จริง
อืม
เขาจะเล่นใหญ่มาก
เขาจะเล่นให้กล้องจับ
ใช่
มัน
เขาอะค่ะ
เออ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 
มีซีนหนึ่งอะเป็นซีน
แอด
เพิ่มไปเรื่อยเออ
ad-lib อยู่ข้างหลัง ad-lib อยู่ข้างหลัง
ที่หวานอะต้องร้องไห้หนักมากๆแล้วก็จะโดนทุกคนลุมแล้วพี่ฟอยเป็นคนที่แบบเหมือนแบบ
อืม
เขา
พาคนมาลุมเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ฟอยเขาเดินเข้ามาคือเหมือนเขาจะ
แล้วเขาทำหน้าอย่างเงี้ย
ไม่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 เขาทำเขามาอย่างเงี้ยเขามาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกให้คนข้างหลังอะหยุดแต่เขาทำอย่างเงี้ยเว้ย
ใหญ่เชียว
แล้วเราอะต้องลองคือเราต้องหันไปเห็นแล้วเราก็ตกใจว่า เฮ้ยพาใครมาแต่พอเราเห็น acting พี่ฟอยปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วกล้องเราจับหน้าเราอยู่แต่เราต้องร้องไห้นะเราก็แบบ
อืมอืม
<laughs> มันยากมากเลยอะไรกับพี่ฟอยอะยากมาก
เออ
stun เลย
stun ค่ะ
ไม่ก็เนี่ยจากที่เราลองร้องไห้อยู่พอแบบพี่ฟอยออกมาโอเคเหมือนแบบอ๋อตอนนี้เราต้องแบบหายใจเข้าละ
แต่พี่ฟอยเป็นคนเก่งมากนะคะ
พักแป๊บหนึ่ง
เพราะว่ามันมีอยู่ซีนหนึ่งที่ผ่านมาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ มันจะเป็นซีนที่แบบเขาเอาขนมมาให้เราชิมแล้วเหมือนเขาพูดผิดเขาจะพูดชื่อเจเป็นชื่อจี
อืม
อื
เขาพูดชื่อจีมา
ม
แล้วเหมือนเขาแบบ อุ๊ยพูดผิดนี่หว่าเขาบอกอุ๊ยตายแล้วพูดผิดจะเรียกคุณจีตลอดเลยคุณเจครับ อยู่ๆเขาก็พลิกของเขาเองแล้วเราก็เอามาใช้ได้จริงๆมันเป็นแบบมุกตลกฮาๆของเขาซึ่งเขา
เออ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  อ่า
อืม
เก่งมาก
เฮ้ยแต่เขามีซีนดราม่านะ
เขามีดราม่า
เฮ้ย spoil spoil เม
เฮ้ยเดี๋ยว
เมพี่ฟอยเป็นคนตลกเขามีซีนดราม่าด้วยนะ
ยังไงก่อนยังไงก่อนเฮ้ย
เขา spoil เขา spoil
มีซีนดราม่านะคือ
เฮ้ย
อ๋อ
คือคนก็แบบพี่ฟอยอะเล่นเหมือนเดิมอีกแล้วแบบรับบทตลกตลกเหมือนเดิมอีกแล้ว
อ่า
บอกแล้วว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ธรรมดาพี่ฟอย
no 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 no
โอ้ย
จะไม่ได้มาแค่ตลกอย่างเดียว
เปิดที่นี่ที่แรกเลยนะฮะ
แน่นอน
ใช่
การที่เขาไปเจอกันในเรือนจำมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ไม่น่าเชื่อ เอ้ย
อ่า
มันอาจจะเป็น destiny
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ยเป็น
พรหมลิขิต
เป็น
destiny คอยเป็น
เขต
ผม
พรหมลิขิตแหละ
เออ
เป็นพรหมลิขิต
ผมขออนุญาตคลายลิ้นก่อนทุกคนตอนนี้
ไอ้แต่หนูอยากรู้
เมื่อยมาก
ว่าพี่ฟอยเขาติดคุกเพราะอะไรเขาขโมยเงาะโรงเรียนปะ
เฮ้ยมันมี
ขโมยเข้าโรงเรียนก็ได้เหรอ
เขามี background อะไรอยากรู้มาก
ทำไม ทำไมเขาน่าสงสารจัง
เนี่ยแหละเดี๋ยวจะบอกว่า
มันเป็นสิ่งที่ทุกคนยังไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องติดคุกไปพร้อมๆกับโอม
ขโมยเงาะยังไงให้ติดคุกเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวจะบอก
โอ้ย
ไม่ใช่สิมันก็ต้องมีเรื่องราวของมัน
แต่เมื่อกี้แอบเห็
นี่ขโมยเขาทำไม
นว่ามีแฟนๆถามมาว่า
ค่ะ
ฉากจูบของโอมเจเนี่ยใครเขินที่สุด
อืม
หนูเขิน
เอา
เฮ้
หนู
เปิด
ย
เขิน
เลยเปิดเลย
เพราะเมื่อกี้อ่านแล้วพี่เขาชูตั้งนานเราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยไม่ยอมดูคุณพี่เขาเลย
อืม
เราดูแต่ว่ามันยังไม่แบบตัดจบไงมันยังไม่ได้ตัด
มันยังหาจังหวะไม่ได้มันจังหวะไม่ได้
ขอโทษค่ะขอโทษ
จบ
อะยังไงยังไงเขินยังไงเขินยังไงอ่ะ
อ่ะ จีน่าบอกเขินิ
เข นคือเราเป็นสาวโสดอะเนาะเราแบบ
สาวโสดสาวโสด
เราเป็นสาวโสดพอไปมองตาผู้ชายใจเราก็หวั่นไหวนิดนึ
อื
ง
อืม
ตาพี่เขาอาจจะหวาน
ม
ไม่เห็นมีใครถามบ้างเลยว่าซีนแบบ
สนุกสนาน หวานหวาน
คิสข องหวานหวานกับเจมเจมหวานหวานหวานเขินหรือเปล่า
ก็คุณดูแบบ
คุณเป็นเพื่อนกันคุณจะ
คุณแบบ professional ไงคะ
จู บเสร็จแล้วก็คือมันมีตอนหนึ่งผม
เกี่ยวเหรอ
หวานนะติดเข้าไปคือลมทะเลมันแรง แล้วผมก็ติดเข้าไปในปากแล้วก็บอกว่าแล้วเจมส์ก็ไม่เอามือปัดออกก็บอกคะเสร็จแบบเจมส์ทำไมเมื่อกี้ไม่เอามือปัดออกจากผมให้
<laughs> ดุดุเลย
ด่า
ผมขอโทษ
ด่า
แค่ทำการแสดงกับเล่นเบื้องหลังก็เหนื่อยแล้วนี่ผมยังต้องเอาผมออกให้ในซีนอีกคิดดูสิ
เจมส์ก็แบบ เจมส์เห็นไหมว่ามันต้องถ่ายเพิ่มเลยเนี่ย
ผมต้องเจออะไรบ้างเนี่ย
จบแบบอันนี้จะเขินใช่ไหมไม่ด่ากัน
ด่าเลย
นี่ไงนี่ไงอ่ะนี่ขนาดแบบว่าเรานะเตรียมพร้อมสำหรับ 4 EP สุดท้ายนะคุณมันแบบ
ไม่ได้อะไรเลยจากการแสดง
เข้มข้นมาก ได้เราได้ spoil ไปตั้งเยอะแฟนๆบอกว่ารอดูห้ามพลาดอยากให้แต่ละคนค่ะฝากละครเลยว่า 4 EP สุดท้ายเนี่ยเรื่องราวของแต่ละคนเนี่ยมันจะพีคไปถึงขนาดไหนอยากให้แฟนๆแบบรอติดตามยังไงบ้าง
ใครก่อนดีคะ
ใครกันดีคะ
คุณพ่อไหมคุณพ่อ
ขอเริ่มที่คุณพ่อไหมคะ
อ๋อครับ เหมือนที่หวานบอกไปว่าตั้งแต่ที่เล่นมาเนี่ยตัวมีนาเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอีก 4 EP สุดท้ายเนี่ยมันจะแบบว่ามันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นมันจะแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศมากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เพื่อทรยศ
นะฮะก็เลยแบบว่าหนังจีนเนี่ยหนังจีนสมัยก่อนครับผม
ครับผมครับผม
<laughs> CVD นะฮะ
เจ้ามันคงทรยศ
นั่งแหมนะฮะต่อไปเชิงอาหวานฮะ
โนนะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะอีก4ตอนนะคะคือยังเหลือเรื่องราวอีกเยอะมากๆจริงๆที่ทุกคนสงสัยเดี๋ยวเราก็จะมาค่อยๆเฉลยใน4ตอนสุดท้ายนี้นะคะแต่ว่าเฉลยแล้วเนี่ยจะเฉลยสุดหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรซ่อนอีกหรือเปล่าก็ต้องตามดูเพราะอย่างที่บอกเลยว่า14ตอนที่ผ่านมาเนี่ยตัวมีนายังไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่สักนิดเดียว
แทบจะยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลย
คืนนี้ เขาเริ่มแล้วค่ะคืนนี้เขาเริ่มใส่เกียร์ละเรามารอดูกันว่าตัวมีนาเนี่ยจะดำเนินเรื่องราวไปยังไงแล้วจริงๆแล้วว่าตัวมีนาเนี่ย คิดยังไงกับ ทั้ง3คนนี้เดี๋ยวเนี่ยค่ะเฉลยแน่นอนค่ะฝากด้วยค่ะ
เฮ้ ยมีนามา confirm เอง
ก็ฝากด้วยค่ะสำหรับ4ตอนสุดท้ายนะคะบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆนะคะสำหรับใครที่ยังไขปริศนาไม่ได้สักทีว่าคุณมีนาคือใครมาจากไหนและอยากจะมาทำอะไรในบริษัทของ
อืม
JS ของเราแล้วก็แค้นอะไรเจติยานักหนานะคะทุกคนจะได้รู้ไปพร้อมๆกันบอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่
อืม
EP เดียวและที่สำคัญให้กำลังใจเจติยาด้วยนะคะแล้วก็ให้กำลังใจความรักของเราทั้งคู่ด้วยว่าจะลงเอยกันแบบไหนนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะ4ตอนสุดท้าย
อื ม อืม
อืมอ่ะพี่เจมส์
ค่ะ
เป็นคู่ที่ปกติแล้วเวลามี love scene ก็จะตบตีกันแต่ผมจะบอกว่ามันจะมีอันหนึ่งที่
อืม
love scene กันแบบไม่มีการตบตีครับ
ว้า
อ่า
อยากให้ดูกันแล้วก็อยากจะ
ย
ซึ่งอันเนี้ย
อ่า
อันเนี้ยพ่ออยู่พ่ออยู่
เงยพออยู่
เกรงใจพ่อนิดนึ
ขอขยายความเล็กน้อยตอนที่เขา love scene กันพ่อแบบถ่ายเสร็จแล้วแต่พ่อไม่ยอมกลับบ้านพ่อดูลูกสาวจูบกับผู้ชายโอ้ยอุ้ย
เนี่ยขยายความ ด้วย
ลืมไม่ spoil หรือเปล่า
พ่อไงลูกบ้างเหอะมัน
พ่ อก็แบบว่านั่งดูอยู่ที่มอนิเตอร์พ่อก็แบบโอ้โอ้
หลาย EP แล้ว
ลูกสาวอะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้น
ภูมิใจภูมิใจในตัวลูก
ภูมิใจนี่ไงขนาดเรายังเป็นอย่างนี้เลย
สอนมาดี
คนดูที่บ้านต้องฟินกว่านี้อีกหลายสิบเท่า
ความน่ารัก
เออ
แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามชมละครพิศวาสฆาตเกมนะครับกับอีก4ตอนสุดท้ายคือพวกเรานักแสดงทุกคนนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ค่อนข้าง หนักพอสมควรกับเรื่องนี้แล้วก็ตั้งใจเต็มที่มากๆนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนให้การตอบรับที่ดีครับผม
ขอบคุณมาก ๆ เลย วันนี้โอ้โหเมากันจนแบบมันหยดติ่งจริง ๆ ทุกคน
อุ้ยขอฝากอีกได้ปะคืนนี้ปั่นทวิตกันเยอะๆนะคะติดแฮชแท็กด้วยนะคะพิศวาสฆาตเกมนะคะ
ว่า
EP ที่ 15 นะคะติดแฮชแท็กกันเยอะๆแล้วก็ดูสดพร้อมกันนะคะและที่สำคัญใน3
15
plus เนี่ยขอแบบว่า 300,000 แตกๆนะคะ
เดี๋ยวจีน่าจะมาทำอะไร
เดี๋ยวหนูจะมาลำโชว์เลย 300,000 แตกหนูจะมาลำโชว์ขอเรตติ้งแบบปังๆปัวๆนะคะแล้วเดี๋ยวหนูจะกลับมาค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณทั้ง 4 ท่านมากๆ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณคร
เลยนะคะ สนุกมาก
ับ
ๆ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ครับ
ที่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวใจ ส่งกำลังใจกันเข้ามานะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ติดตามได้พิศวาสฆาตเกม 4 EP สุดท้ายนะคะ วันจันทร์อังคาร 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 กด
33 ค่ะ
33 มือถือกด3 plus
เลิศใครยังไม่มีแอปพลิเคชัน3 plus นะคะ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้ แล้วก็เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารนะคะ
Yeah.
ของละครของนักแสดงในดวงใจของช่อง 3 นะคะ ได้ทุกโซเชียลมีเดียของ Ch3Thailand และ 3 plus นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter Instagram และตอนนี้เรามี TikTok อย่าลืมไปกด follow กันเยอะนะจ๊ะ วันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สรุปว่าชื่อทวิตเตอร์คืออะไรครับ
บายบา ย
ไม่บอก
นายผมขอด้วย